ฟันคุดค่ะปกติเป็นฟันที่ขึ้นได้ไม่เต็มซี่ในช่องปากนะคะ จะทำให้เราทำความสะอาดบริเวณนั้นได้ยากค่ะ ซึ่งจะตามมาด้วยปัญหามากมายเลยค่ะ เช่น การเกิดฟันผุ การทำให้เกิดโรคเหงือกนะคะ อาจจะเกิดการติดเชื้อบวมเป็นหนองได้ค่ะ หรือแย่ที่สุดเลยก็คือเราต้องเสียฟันซี่ข้างๆไปด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ฟันคุดที่อยู่ในขากรรไกรที่ไม่ได้รับการผ่าตัดออกค่ะ อาจจะเปลี่ยนตัวเองหรือ turn ตัวเองไปเป็นถุงน้ำเนื้องอกได้นะคะ แต่ในเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำค่ะ ประมาณน้อยกว่า 3% ค่ะ ใครที่จะต้องมานำฟันคุดออกบ้างนะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่ะ ฟันคุดเนี่ยค่ะจะมีระยะเวลาที่ขึ้นได้ในช่องปากในอายุ 14-25 ปีค่ะ โดยถ้าหลังจากอายุ 25 ไปแล้วนะคะ โอกาสที่ฟันคุดจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าจะขึ้นโผล่พ้นมาในช่องปากเนี่ยน้อยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรายังอายุไม่เยอะแล้วเราวางแผนที่เราจะผ่าฟันคุดออกได้ อยากให้มานำออกหรือว่าอย่างน้อยมาเอ็กซเรย์เช็คก่อนก็ได้ค่ะ ว่าต้องเอาออกหรือเปล่า